หลายคนนี่แหละค่ะสวหลายคนแล้วเฮ็ดจังใดสุขภาพจังบ่เป็นข้อจำกัดเฮ็ดจังใดพี่น้องจังสิลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ปฏิเสธบ่ได้รูปสินค้าผลไม้อย่างเช่นขอยกตัวอย่างของดีอำเภอหนองกุงศรีนั่นก็คือบักม่วงมหาชนกเฮ็ดเป็นแปรรูปผลิตภัณฑ์หากปีหน้าโควิดยังเข้าอีกกระบวนการตรงนี้ออกมาได้ยกระดับจังไดแปรรูปเพื่อให้ราคาสินค้าของเฮามีมูลค่าเพิ่มบ่แม่นเอาแต่บักม่วงสุกไปขายแล้วเมื่อส่งออกบ่ได้ราคาก็แย่นั่นคือวิธีการแล้วสุดท้ายอบจ.กาฬสินธุ์สิเป็นผู้ที่ส่งเสริมให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนทุกกลุ่มมีความเข้มแข็งพาแต่ละกลุ่มเฮ็ดปลูกให้ดีเฮ็ดให้ได้มาตรฐานสุดท้ายคนที่ขายให้คนที่หาตลาดให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละค่ะ แบบซอยกันอำเภอห้วยเม็ก2ท่านกับยูนี่ขออนุญาตค่ะท่านสจว่าที่สจอัตพงษ์โนนธนาวงศ์ค่ะเขต1ค่ะแล้วก็จักริดน้อยเสนาเขต2นี่คือแสดงว่าสจ.อำเภอห้วยเม็กกะ2ท่านอยู่น้ำไข่มุกน้องกรุงศรี2ท่านอยู่น้ำไข่มุกนั่นสร้างความมั่นใจให้พี่น้องชาวจังหวัด กาฬสินธุ์ได้เลยว่าทีมเฉลิมขวัญพร้อมทำงานบ่ต้องนับหนึ่งเดินหน้าอย่างเดียวเช่นเดียวกันค่ะ
นี้ หน่อยรักมาก เห็นตั้งแต่น้อย เพราะว่าเป็นเพื่อนกับพ่อเขา พ่อเขาช่วยงานทำ30 บาท เห็นเขาทำงานเก่งเก่งชวนเขาหลายทีว่ามา ทำการเมืองด้วยกันเถอะ เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเขาช่วยพ่อ แต่ถึงวันหนึ่งพ่อเขาทุ่มเททำงานให้พี่น้องจนป่วย วันนี้ เขาอาสา เสียสละความสุขจะมาทุ่มเทเพื่อพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ค่ะ แล้วเขาสัญญากับหน่อยว่า พี่หน่อย ถ้าไข่มุกได้เป็นนายก ไข่มุกจะทำงานไม่มีวันหยุด ไข่มุกจะช่วยให้พี่น้องชาวกาฬสินธุ์หายจนหายเจ็บให้ได้
ค่าเขามันอ้อยยางพาราดีขึ้น 30 บาทรักษาทุกโรคตั้งแต่ที่เขาว่าเฮ็ดบ่ได้ก็เฮ็ดได้ทั่วหน้าเบิดทุกคน ปราบสงครามกับยาเสพติดจนมันมิดจัดจนเม็ดละ500กองทุนหมู่บ้านพักชำระหนี้
เพราะบักพ่อใหญ่ นะ และทำได้ด้วย เพราะมีวิธีไม่ยากอย่างที่เมื่อกี้หน่อยเล่าให้ฟัง พี่น้องคะ แล้วที่ชอบเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือนโยบายศูนย์โฮมสุขเขา ดีมาก เอาอสมมาช่วยทำงานใครเป็นอสมบ้างค่ะยกมือหน่อยปรบมือให้อสมเรานะคะ ศูนย์โฮมสุขนี่จะมาช่วยพี่น้อง ที่ป่วยทำกายภาพไม่พอจะพาออกกำลังกายจะพาทำให้สุขภาพดีเราหมอยากไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยหมอก็เครียดคนเต็มโรงพยาบาล ไม่ต้องแล้วอีกหน่อยจะนับผ่านมือถืออย่าบอกนะค่ะว่าไม่มีมือถือกันเพราะว่าเดี๋ยวจะลงไปถ่ายรูปรับรองแย่งกันถ่ายนะคะนั้นจะนับผ่านมือถือนะคะ ตำบักพุงเป็นค่าจ้าง ได้เพราะค่ะ ได้เพราะค่ะ ตำบักพุงขอสเปคอย่างนี้หนึ่งแซ่บแซ่บ สอง เปรี้ยวเปรี้ยว สามน้ำลายสอแล้วนี่ สาม ปลาแดกหลายหลาย สี่ ไม่พริกไม่เผ็ด เม็ดเดียวก็ไม่ให้ไม่เอา ได้เพราะค่ะ นี่ค่าจ้างแบบนี้ได้เพราะค่ะ ได้เพราะค่ะ จะรับคอยไว้ทำงานเพราะค่ะ รับเพราะค่ะ เฉลิมขวัญรับเพราะค่ะ
รับค่ะ
ถ้ารับ มีทางเดียวเท่านั้นวันที่20เข้าคูหาช่วยไปบอกทั้งหมู่บ้าน ว่าสุดารัตน์และเฉลิมขวัญจะมาช่วยทำงานอะไร และนายกเฉลิมขวัญมีนโยบายดีๆแก้จนให้เราอย่างไรใครเขาเอาของเอาอะไรมาให้ก็ไม่ว่ากันเด้อค่ะแต่ให้คิดถึงอนาคตเราพลาด ในรัฐบาลใหญ่แล้ว พลาดนายกใหญ่แล้วและเขาจะอยู่กับเราอีกนานเขารอดแต่เราจะไม่รอดระหว่างนี้จะทำไงให้เรารอดทางออกทางเดียวคือเฉลิมขวัญเบอร์2ค่ะ
นะครับเพราะยิ่งคนนี้หัวใจง่ายก็ตับครับมีมารยาททางการเมืองนะครับเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนลูกสาวของ
เฉลิมขวัญ หล่อตระกูล ผู้สมัครนายกอบจ.กาฬสินธุ์เบอร์2ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเป็นไม่ยิ่งผู้เดียว ได้เบอร์2มีผู้สมัครนายก4เบอร์ค่ะเฉลิมขวัญ หล่อตระกูลเบอร์2ค่ะ เป็นตั้งใดค่ะตรงปกบอคนกับลูก นั่นไหมนางสาวไทยผุ่นเพิ่นว่า สูง170ผุ่นไหมค่ะผู้นั้น แต่ผู้นี้ได้155เป๊ะขอแถมกับบ่ได้อันเนาะอันส่วนสูงนี่ค่ะเมื่อบ่ท่าน นั่นคือสิ่งที่อยู่ในใจอยู่เสมอ ว่าจะเฮ็ดจังใดจังสิแก้ไขปัญหาให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านได้ จังหวัดกาฬสินธุ์นำกันเพราะว่าต้องเฮ็ดงานเป็นครอบครัว
ใหญ่กว่าพี่น้องทั้งหลาย ท้ายที่สุดสวยกมือเลือกนายก นายกที่พี่น้องอยากให้เป็นพรรคที่พี่น้องอยากให้ได้เป็นรัฐบาลได้เสียงมากที่สุดแต่หมายเลข กราบขอบพระคุณเด้อค่ะอยู่ดีมีแห้งกลับบ้านปลอดภัย20เตรียมเข้าคูหากาเบอร์2ใบหนึ่งบัตรสีเขียวกาเบอร์2สีชมพูกาเบอร์สจเบอร์1เด้อค่ะกราบขอบพระคุณงาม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 ไข่มุกสอบได้แล้วบ้านไหนหม่องใดจะให้ไปอยู่บอกมาเลยเด้อค่ะขอไปนอนด้วยแต่อย่าลืม ตำบักหุ่ง
นะครับเฉลิมขวัญกำลังมาพี่น้องนะครับเสียงปรบมือดังให้เฉลิมขวัญ หล่อตระกูลนะครับกำลังยางมานะครับพูดน้อยๆแต่ว่าแลนหัน
จังหวัด 1,584 หมู่บ้าน ไปบ่ทั่วดอกค่ะแต่เมื่อนี้มาหาพี่น้องอยู่ บ้านเสียว อำเภอยางตลาดวันนี้ อยากจะเปิดหัวใจ ให้คุณพ่อคุณแม่คุณพี่ที่ท่านได้เคยฟังเสียงของเฉลิมขวัญท่านได้ฟังเสียงหัวใจของไข่มุกมื้อนี้เป็นหยังในการลงสมัคร นายกอบจ.ครั้งนี้มีเหตุผลอย่างไร สองเหตุผลค่ะ เหตุผลที่หนึ่งเป็นเหตุผลส่วนโต ขออนุญาตแนะนำโตอีกครั้งหนึ่งเฉลิมขวัญ หล่อตระกูลค่ะเป็นลูกพ่อใหญ่ยงยุทธ หล่อตระกูลจำเพิ่นได้อยู่เนาะค่ะเนาะเป็นแขนเป็นขาซอยกันก้าวเดินเพื่อพาพี่น้องหลุดพ้นปัญหาอุปสรรคได้นั่นคือที่ผู้บริหารของเฉลิมขวัญซึ่งมือนี้มากกันบางส่วนค่ะท่านอดีตนายอำเภอรณกิจพุทธลาลูกสาวท่านสสประเสริฐบุญเรื่องน้องแก้มนะคะสัตบุตรบุญเรืองท่านอดีตรองนายกประโยงโมกภานี่คือบางส่วนที่มาร่วมกันแต่เบื้องหลังในรูปค่ะ รูปเฉลิมแก้มค่ะแต่เมื่อใดก็ตามได้มีหน้าที่มีอำนาจในการบริหารงบประมาณจะต้องใส่งบประมาณของอบจ.ให้เกิดมากเกิดผลให้ทั่วถึงเป็นธรรมกับพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์มากที่สุดค่ะ
พี่พิการถามว่าทำอะไร ทำนา ทำไมชีวิตต้องดิ้นรนขนาดนี้ต้องยากลำบากขนาดนี้ทั้งที่เราได้ปลูกข้าวที่อร่อยที่สุด ในโลก แต่เราไม่เคยขายข้าวเป็นราคาเลยตั้งแต่ที่เราเป็นรัฐบาลมา พี่น้องลืมตาอ้าปากได้ แม่นบอค่ะขายข้าวได้เกวียนละ15,000 20,000แม่นบอในสมัยอยู่กับพวกเราพี่น้องขายข้าวซื้อทองใส่ พี่น้องขายข้าวซื้อรถเครื่องใครเป็นหนี้บ้างยกมือค่ะ แม่ยกสองมือ มือหนึ่งนี่หนีธกสแม่นบอ มือหนึ่งนี่หนีนอกระบบแม่นบอ ลำบากหลายชีวิตพี่น้องคะ ดังนั้นวันนี้ สิ่งที่เลยบอกว่าหน่อยใส่เสื้อตัวนี้มาหาพี่น้องเนี่ยหน่อยจำได้ในวันที่หาเสียงเลือกตั้งนั่นน่ะมาขอคะแนนพี่น้องให้คะแนนหน่อยได้มาสัญญาว่าเราชนะได้เป็นรัฐบาลจะมาแก้จนแก้ทุกข์ให้กับพี่น้องก่อน แต่เราโดนอำนาจโดนกลไกที่บิดเบือน ได้ เอาอำนาจจากประชาชนไป เขาไปเป็นรัฐบาลหน่อยไม่ได้เสียใจด้วยค่ะไม่ได้เสียดายว่าไม่ได้เป็นรัฐบาลไม่ได้เป็นนายกไม่ได้เป็นรัฐมนตรี แต่ที่เสียใจมากที่สุดคือ เขาได้อำนาจไป เขากลับทอดทิ้งพี่น้องให้ยากจนให้ยากลำบากแบบนี้พี่น้องของหน่อยยังลำบากแบบนี้
เลย นะครับอย่ากอดกอดนะครับอย่าหอมหอมแต่ว่าอย่าหยิกพุ่งแล้วนะพี่น้องนะนะครับผู้ใต้อย่ากอดกอดท่านสุพลรักคำท่านสุรินทร์ผู้ดอกดอกอะไรนะครับขอบคุณครับพี่น้องที่มาวันนี้ขอพี่น้องมาเดินทางกลับด้วยความปลอดภัยขอให้พี่น้องอยู่ดีกินแซ่บอยู่แก่นอนหงายวิทย์มีวิทย์สินทุกผู้ทุกคนขอบคุณครับ
ที่ผมไปพบนามาหลายคนก็ถามว่า คือสีสมัครคือว่าสีสมัครผู้แทนต่อจากแม่ว่าสั่น เป็นจังไหนจังมาอยู่นี่นะครับคุณแม่บอกว่าให้มาซอยเฉลิมขวัญทำงานทางการเมืองท้องถิ่นอยู่นี่สะก่อน เฮ็ดประโยชน์ให้พี่ให้น้องอยู่นี่สะก่อน เพราะว่าเลือกตั้งผู้แทนนั่น จักสีมือใดว่าสั่นอีกหลายปี นายกประยุทธ์จันทร์โอชาเบิงส่งสิอยู่อีกหลายปี
ความในใจอีกรอบหนึ่ง หากผู้ใดได้ยินแล้วก็อยากให้รับฟังเสียงหัวใจของเฉลิมขวัญ หล่อตระกูลเมืองล้นหลามมากที่สุดแต่ว่าทำงานได้2 ปีกว่าค่ะ เล่าอยากเฮ็ดเล่ามันย้อนว่าเล่าอาสาเล่าแบกความทุกข์ความยากอยากจะก้าวพาพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ให้หลุดพ้นนำกันเล่าก็อยากเฮ็ดทุกอย่างแต่ร่างกายมันรับบ่ไหว เล่าก็เลยป่วย ไข่มุกบอกเสมอกับทุกคนที่เคยได้ยินเสียงหัวใจของไข่มุกมื้อนี้ว่า หากคนที่เฮารักหากเสาหลักของครอบครัวเฮารัก มีข้อจำกัดเรื่องสุขภาพนั่นคือข้อจำกัดในการที่จะไปไสมาไสกันยาก ดังนั้น พ่อใหญ่ยงยุทธอยากเฮ็ดกับพี่น้องเบิดจังหวัดกาฬสินธุ์แต่ความฝันนั่นสิ่งที่หวังไว้สิ่งที่อยู่ในหัวใจยังบ่ไปฮอดดวงดาวอยู่ค่ะ หากคาดหวังกับรัฐบาลกลางก็ได้เฉลิมขวัญคนนี้ขออาสาเสนอโตมาจับมือพี่น้องร่วมกันพัฒนาเป็นรัฐบาลท้องถิ่นได้บ่ค่ะ นี่คือสิ่งที่อยากจะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ในเรื่องของการมีความพร้อมในการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาให้พี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ในมือนี้และมือนี้หัวใจของพ่อแม่พี่น้องอีกคนหนึ่งหญิงเกรงหญิงแกงอีกท่านหนึ่งกสิมาซอยยืนยันว่า สิมาแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์สิมาซอยกันแบบใดเพราะว่า คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธุ์เพิ่นจะมาเว้าให้ฟังดอกค่ะเป็นหยังเพิ่นจังมาจังหวัดกาฬสินธุ์และเป็นหยังเพิ่นถึงจะอยากซอยจังหวัดกาฬสินธุ์เฮา
สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ ได้มาเยี่ยมพี่น้องอีกครั้ง ดีใจหลายๆค่ะ เพราะว่าที่ไม่มีโอกาสที่จะไปทำงานแก้ปัญหาให้ความทุกข์ของพี่น้องแก้ความยากจนให้กับพี่น้องเหมือนที่รับปากไว้วันนี้ตั้งใจใส่เสื้อตัวนี้กลับมาอีกทีหนึ่งเพื่อให้รู้ว่า ความหวัง และความทุกข์ของพี่น้องยังเป็นภาระของพวกเราทุกคนนะคะ วันนี้ พี่น้อง คิดว่าเลยค่ะ โอ้ย ทำไมมันหลายแท้
เข้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เพื่อที่พี่น้องมีรายได้ที่ดีขึ้น แล้วทำได้ค่ะพี่น้องคะ วันนี้พี่น้องเขาถามว่าใครเป็นหนี้ยกมือกันเป็นแถวใครเป็นหนี้บ้างค่ะ ยกสองมืออีกต่างหากมือหนึ่งคือหนี้ธกส.มือหนึ่งคือหนี้นอกระบบแม่นบ่ค่ะ แต่เมื่อเฉลิมขวัญได้ทำงานผ่านไป1 ปีเรามาวัดกัน บอกว่าเป็นหนี้ก็ยังเป็นอยู่เพราะมันปีเดียว แต่แทนที่จะยกกันแบบนี้มันจะเหลือกันแค่นี้เด้อ ไอ้กระเป๋าที่แฟบแฟบมันจะค่อยๆโป่งนะตุงขึ้นนี่แหละค่ะพี่น้องคะ พี่น้องทีมเฉลิมขวัญ นอกจากตัวเองที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมีความรู้ และมีหัวใจทั้งหัวใจให้พี่น้องชาวกาฬสินธุ์แล้วแหละ ก็มีทีมงาน ทุกคนทั้งผู้บริหารและสจ.ทุกเขตที่จะช่วยกันทำงานอย่างเข้มแข็ง และในการทำงาน เมื่อเป็นนายกอบจ.แล้วก็ต้องเชื่อมโยงกับสส.ทุกคนเขตนี้ก็แม่บุญลื่น รัฐมนตรีหญิงของเรา นะคะ แม่บุญรื่นก็จะมาช่วยกันประสานงานสสทุกคนก็จะช่วยกันประสานงาน งานในรัฐบาลจังหวัดของเราก็จะราบรื่นทำงานให้พี่น้องได้กระเป๋าตุงกระเป๋าตุงกระเป๋าตุง ราคาสินค้าก็จะขึ้นนะคะนี่คือนโยบายที่จะทำค่ะพี่น้องค่ะ